อืม โอ้สบายตานะ
ใช่ไหมคะรู้สึกใสไหมคะ
ใช่ใสมาก
อ่าแล้วก็เดี๋ยวลองอ่านตัวหนังสือค่ะ ชัดเนาะแล้วก็
อ่ะสองเก้าสามแปดเจ็ดห้าสี่หกสามเก้าห้าสองครับ สี่สองแปดสามห้าหกสามเจ็ด
โอเค
สี่หกสองแปดห้าอ่านได้หมดฮะ
ก็คืออ่านได้หมดเนาะสบายตานะคะ
ใช่อ่านได้ถึงบรรทัดที่แปด
ค่ะตัวหนังสือคมชัดแล้วเนาะตัวเลขถ้าเทียบกับแว่นเดิมที่บอกว่าใส่สองร้อยอันไหนอันนี้รู้สึกสบายตากว่าคะ
รู้สึกสบายกว่า
อืม
มันแสงมันไม่ฟุ้งเท่าอันเดิม
ค่ะ
แล้วมันก็ดูนวลๆตากว่าเวลามองไฟ
ดูไม่หนักตาก็คือเลนส์เลนส์ตัวนี้ที่พี่ผู้ใช้เลือกให้หนึ่งพี่ผู้ใช้ปรับค่าสายตาลง step หนึ่ง
ครับ
ปรับเอียงลงมันจะทำให้เราชัดแล้วก็สบายตา
ครับผม
อ่าถ้าคืออันนี้ก็คือเป็นค่าสายตาที่เหมาะสมที่สุดชัดแล้วก็สบายตาด้วยมันจะไม่หนักตาแล้วก็ตัวเลนส์เนี้ยค่ะตัวเลนส์ของไซส์ไอตัว PhotoFusion เนี่ยมันจะ full option เลย
ครับ
มันจะทั้งกันแสงสีฟ้ามันจะลดแสงฟุ้งกระจายด้วยค่ะ ลดแสงฟุ้งกระจายใส่กลางคืนนี่ยิ่งชัดเลยมันมันใสมันเหมือนไม่ได้ใส่แว่น
ใช่
เนาะสบายตาเนาะโอเค
ใช่ฮะสบายมากทีนี้ โอ้
อ่ะนี่รบกวนให้เราเหมือนเหมือนมองไปให้ไกลๆฝั่งนู้นเลย
ได้ได้
อ่าเอาเอาเอาไม่ไม่อยากให้โฟกัสที่
มองมองไกลๆมองรอบๆในชีวิตประจำวัน
ไหนลองดู
อ่านป้ายอ่านอะไรอยู่
โอ้ อืม เหมือนเหมือนไม่ได้ใส่จริงๆนะเนี่ย
ใช่ค่ะลูกค้าทุกคนจะพูดอย่างนี้
เพราะว่าตัวเดิมมันจะแบบมีความขุ่นอันนี้ไอ้แว่นที่ผมใส่ตัวเดิม อันนี้เดี๋ยวก็ต้องลองเวลาทำความสะอาดดูว่ามันจะง่ายไหม
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกวิธีการทำทำความสะอาด
ได้ครับได้ครับโอเคเลยนะครับเนี่ย ตอนแรกนึกว่าเลนส์เปลี่ยนสีกลางคืนมันจะมืด
อันนี้ยิ่งกลางคืนยิ่ง
ไม่มืด
ยิ่งชัดค่ะ
อ๋อโอเคก็แว่นตัวเนี้ยใส่แล้วมันแตกต่างกับตัวเดิมตรงที่ว่า ตัวเดิมมันจะมีความแบบเหมือนกระจกอะกั้นไว้ แล้วก็มองผ่านมันอีกที ส่วนเลนส์ตัวนี้มันจะรู้สึกแบบเหมือนไม่ได้ใส่ครับมัน มันใสหมดเลยแล้วก็ก่อนใส่ไอ้ตรงแสงไฟแสงอะไรเวลาเราอ่านมันจะฟุ้งออกมาใช่ไหมครับ พอใส่ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ความฟุ้งของแสงหายไปเลยมันจะเห็นขอบของไฟอะไรอย่างนี้เลยครับโอเคฮะ
เขาเรียกว่าเปรียบเสมือนตาเปล่า
อ่านั่นแหละ
อ่าประมาณนั้น
เหมือนไม่ได้ใส่แว่นเนาะ
ใช่
อ่า
โอเคครับเลนส์ตัวเนี้ย